สวัสดีคุณผู้ชมครับ พบกับ StoriesTH เตรียมตัวให้พร้อม Shopee เก้าสิบเก้า วันช็อปแห่งปี วันช้อปปิ้งที่ทุกคนรอคอยกำลังจะมาถึง วันนี้จะมาบอกวิธีเก็บโค้ดส่วนลด Shopee เก้าสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ เก็บอย่างไรมาดูครับ สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังตามหาโค้ดส่วนลด Shopee เก้าสิบเก้า ปีนี้นะครับ พิกัดอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ เก็บไว้เตรียมช็อปกันได้ครับ กดเข้ามาแล้วจะเห็นหน้านี้เลยครับ ก็ เลื่อนขึ้นมาครับนะฮะจะเห็นโค้ดส่วนลดนะครับ คุณผู้ชมก็กดเก็บโค้ดส่วนลดนะครับ แนะนำให้คุณผู้ชมกดเก็บทุกโค้ดเลยครับ เก็บโค้ดแล้วอย่าลืมอ่านเงื่อนไขการใช้โค้ดนะครับ เก็บโค้ดเสร็จแล้วให้คุณผู้ชมส่องดีลนะครับ ก็จะมีดีลสินค้าต่างๆ ที่น่าสนใจนะครับ วางแผนช็อปให้คุ้มกันครับนะฮะแนะนำให้ส่องดีลเก็บโค้ดส่วนลด แล้วก็เพิ่มสินค้าใส่รถเข็นไว้รอช็อปกันนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนะครับ ก็สามารถดูได้ที่หน้าหลัก Shopee เก้าสิบเก้า เก้าเดือนเก้า ปีนี้ คุณผู้ชมจะซื้ออะไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ พิกัดนะครับอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณผู้ชมเก็บโค้ดส่วนลดไว้เตรียมช็อปกันครับ ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ